สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ อ วันนี้จะมารีวิวร้านขนมเส้นเจ๊ทอง วันนี้มีอย่างขายพอง
วันนี้มีขนมเส้น
มีอย่างแหม
ของหวาน
เอออะอย่างแหม
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ส้มตำ
ตำส้มส้มตำเออ
เออส้มตำ
เดี๋ยวอูจือมาให้หมดก่อนเดี๋ยวเราไปรีวิวทีละอย่างทีละอย่างนะว่ามีอะไรอย่างห้องเนาะ
มีขนม
แล้ว แล้วมีอย่างแหม
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
มีไก่ย่างเออไก่ย่างไก่ย่างน่ะไก่ทอดเจ้า
<laughs> อืม
ไก่ทอด
อืม
แล้วก็มีฮอทดอก
เออมีฮอทดอก
ลูกจิ้น
อืม
แล้วก็มี
อะอย่างแหม
อะไรก็ได้กันลูกว่า หอยจ้อ
เออ
จ้อก็มีเนาะ
ขาดไปหำยางหนึ่ง <laughs>
ไข่เป็ดไข่เป็ด <laughs> ไข่เป็ดแบบนี้
ขาดไปหำยางมีข้าวผัดสวย
ของหวานตัวเอง ส้มตำด้วย โอ้ไทยหมอ
ลูกลูกกี่โมงเนี่ยต้มขนมเส้นเนี่ย
ลูก ลูกหกโมง
ลูกหกโมง ดูทางลับมันก็
หาตับอยู่ทางรับ
รับอะไรอย่าง
รับรับต้มขนมเส้นตั้งไฟต้มน้ำขนมเส้น
<laughs>
ต้มดูก <laughs> ต้มดูก
ต้มดูก กระดูกหยัง
กระดูกหมา
<laughs>
<laughs> กระดูกหมูเจ้า อู้หมาหมอ
กระดูกหมาก่อนมันก็
รักหมาล้ำเออหมาล้ำน่ะ
เป เปิงอ่ะเข้มข้นเต็ม และไก่เนาะ
ไก่ว่าไก่ทอด
ไก่อย่าง
ไก่แมวโอ้ไก่แมวไก่ปีกไก่ขาไก่
ไก่ไก่แจ้หรือไก่ตี
น่องไก่ไก่หมูไก่หมูนะไก่เป็ด <laughs> อย่างในจังหวัดออกลูกไง
ไก่อย่าง
ไก่เมืองเจ้า
ไก่เมือง
ไก่เมืองแก่มไทยสองอย่าง
หรือว่าไก่พันธุ์
เออไก่พันธุ์นั่นเนาะ
อืม
แปรบรรทุก
น้องกี่มาด
น้องห้าบาท <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
น้องสาวบาท
น้องสาว
น้องสาวปีกสาว
อืม อย่างสาวแหม
มันมีตีนไก่อันห้าบาท
คงวงใหญ่ๆให้หนูตัวไหน
วงวงมันห้าอ้ายสาสี่สิบบาท
อืมเจ๊
สี่สิบบาท เส้นถ้วยสิบห้าเจ้า
เออ
ของถ้วยสามสิบ
เออซีเนาะ
ไอ้ก็ อย่าง เออสี่ถ้วยห้าบาทสี่ถ้วยห้าบาท
<laughs> เป็นของหวานเนาะ
ของหวานถ้วยสิบบาท
เออสองถ้วยกี่บาท
สองถ้วยสาว
เออสามถ้วยเหรอ
สามถ้วยสิบห้า
เออ <laughs> ตำส้มเนาะ
ตำส้มสาอาจจะตำส้มสี่สิบ
เออ
ตำรวมไปก็เป็นเจ็ดสิบบาทแปดสิบขึ้นไป
อืมรวม ใส่ทุกอย่างเลยมันก็
แต่ทุกอย่างแปดสิบบาท
อืมแปดสิบแปดสิบบาทเลิศเลิศช้ำช้ำ
เลือดช้ำๆใส่เออใส่
ใส่ใส่อย่างพอง ใส่อย่างเร็วๆอู้มะ
ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดไข่เค็มหมูยอ
เออใส่อย่างแฮม อืม
อ่านค่ะ
ละเอียดเอียด
แคบหมูอืม
เออ
มีแคบหมูด้วย
แล้วนี่ขายอย่าง
หมอยเอ้ยหมอยน่ะ
<laughs>
หมูน่ะ
อันนี้เสื้ออย่าง เสื้อหย่อเอีย
คือหยอเพี้ยเออหยอนะ หยอควายกันนี่
<laughs> แม่นก็อ่ะ
เหมือนเนาะ
เออเหมือนก็อ่ะ
ถ้าเป็นสีขาวเลยเป็นหยอ
แล้วก็สีขาวนี่อืมไข่จิ้มน้ำจิ้มแล้ว ปาด ปาดจิ้มน้ำจิ้ม
ว้า ไอ้ ก็ได้หีหมอยนั่นมันโลดมันหนังโต๊ะนะ ว้าย เนาะ
อ้าวไก่ทอดไก่ทอด
นี่ตี
นี่อ่ะอันนี้อะยัง
ตีนไก่เจ้า
ตีนไก่ชิ้นละกี่บาท
ชิ้นละห้าบาทเจ้า
ชิ้นละห้าบา ทเออเอาไป อันนี้อะยัง
อันนี้ขา
ขาหรือว่าน่อง
เอออันนี้ขาหน่องนี่จะมัน
<laughs>
ขามันกันเนี่ย ขาอกเนี่ย
เออเออ
อันนี้อันละสามบาทเจ้า
เออสสาวบาท
อันนี้ปีก
ปีกนี่ปีกทอดช่ำๆเลยสวยๆเลยเออนี่
นี่ก็ นี่ก็สามบาท
สาวบาทแล้วอันนี้อะอย่างไม่ต้องกีบออกมาไม่ต้องกีบออกมา
อันนี้ขาโอโอนี่ขาโตมัน
ขาโตใหญ่ๆนี่กี่บาทนี่
สี่สี่สิบบาทเจ้าใหญ่
นี่สี่สิบเนาะใหญ่ๆเลยสวยๆช่ำๆเลยนะเจ้านะ
ๆอันนี้ไส้กรอก
นี่โน้ฮอทดอกเนาะ ไส้กรอกกี่บาท
มาห้าเออมาห้า
กี่บาท
สิบบาท
เออสิบบาท
นี่เป็น นี่หนังกรอบเจ้าอันนี้เป็นชีสสิบบาทเหมือนกันเจ้า
หนังกรอบ เป็นชีสเออเป็นชีสจ้ะ
นี่ลูกจีนก็สิบบาท
ลูกจิ้น เออ เลิศ
เจ้า
ชำคุณหนู
และอันนี้มี ไก่ไก่จ้อเจ้า
อันนี้เขาเอามาอย่าง ไก่จ้อ
สิบบาทเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็อันนี้
นี่อย่าง
เต้าหู้ป่าเจ้าสิบบาทเหมือนกันเจ้า
เต้าหู้ปลา เออโอเค
นี่เราเจ้ามี
วันนี้หนูเนี่ยของหวานอะอย่างมาเร็วมารีวิวของหวาน
วันนี้
ของหวานวันนี้ของหวานอะอย่าง
วันนี้คือ สักคู
สาคูอะอย่าง
มัน
สาคูมันใส่ข้าวโพ
แล้วก็โปดแล้วก็ใส่
ด หวานหวานช่ำช่ำ
อันนี้ใส่ใส่กันก็ซ้ำหนีเออซ้ำหนีน่ะ
ช่ำอย่าง <laughs> ซ้ำขายเป็นถุงกะมีมันก่อนนี่นี่
สิบบาทเจ้านี่ขายเป็นถุงสิบบาท
เป็นถุงกะมีถุงละกี่บาทเออถุงละสิบบาท
นี่ข้าวผัดก็สิบบาทเจ้า
ประมาณละสิบบาทเออ
ขนมเส้นนี่เดี๋ยวก็
อร่อยอร่อยมามาดูน้ำขนมเส้น
น้ำขนมเส้นเจ้า
น้ำขนมเส้นนี่ คุณคุณเลิศเลิศรับเลือดจำช้ำเลย
นี่กระดูกก็ได้หมด
กระดูกซ่อนออกไปตะกี้แล้ว
เจ้า โอ้เรียบร้อย ขนมเส้นแห่เจ้า
<laughs> ขนมเส้นเออนี่ วัน
ขายผมหมดเจ้าวันนี้
วันนี้เหลือเยอะอยู่ตู้จีนเนาะ
มันใจตุ๊ดจีนเจ้า พอกินตุ๊ดจีนกับว่ามีข้าว้ต้มเจ้า
มาต่อไปเป็นข้าวส ม ข้าวส้มเมาะๆเลย
เจ้า
จ้า
เจ้ามีอย่างละเจ้า
เลย มันมีอย่างละตำส้มตำส้มตำส้มมือต่ำอยู่ในบ้านปุ้น
มีมีมีคนสำรองก็มีนะเจ้า
สาโคก โคกสำรองกับนี้เออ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 สั่งได้ปูยัง
สั่งได้นะเจ้า
ปูยัง
ปูโค้ง
<laughs> ปูปลาล่าไอ้นะ
ปูปลาร้าค่ะ ปูปลาร้าปู
ปูปูโค
ปูโข่งก็ได้เจ้าปูปลาร้า
กุ้งอย่าง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งต่ำแคบอย่าง
กุ้งแห้ง แคบหมู หมู แคบหมูแล้วก็มีถั่ว
นะครับ เออใส่ถั่วใส่หยังใส่เออู
ใส่ถั่วใส่ป
อันนี้มาอย่างนี้
มะกอก
มะกอกช่ำมาก โอเคฝากติดตามฝากมาฝากมากินที่ร้านตัวอะเร็วเดี๋ยวกัน
ก็จะได้แบบ
ฝากไอ้ก็
ฝากฝาก
อุดหนุน
อุดหนุนขนมเส้นตำส้มด้วยนะเจ้าที่ร้านขนมเส้นจารุวัฒน์นะเจ้า
บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะเจ้า
เจ้า นี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยอ่ะโกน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 ทำกรรม ทำกรรมบ๊ายบาย